สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Among Us ตอนที่หกนั่นนะครับ โอ้โหสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตาแรกนะครับเราได้เป็น crewmate นะครับ มาแล้วก็จะมาเล่นกันเลย เดี๋ยวเราดูภารกิจก่อนนะครับ ภารกิจของเราอยู่หน้ายานเอ้ยฆาตกรทำการดับไฟ เฮ้ยแกดับไฟหรือเปล่าเนี่ย ไหนอะภารกิจเรา นี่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 ภารกิจเราอยู่นี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอรออัปโหลดไฟกันแล้ว ถ้าภารกิจใกล้จะเสร็จแล้ว สีแดงกดปุ่มโอ้ตายเลย ไม่เป็นไร นี่นะครับ มามาดูกัน สีแดงครับ เจอศพเหรอครับ คุณสันนิษฐานว่าจะเป็นใครครับ แล้วผมจะตบหน้าตัวเองทำไมวะเนี่ย มา ผมว่าผมโหวตสีแดงออกไปเลย มันกวนผม